สวัสดีครับแฟนรายการสุขกายบายโรงหมอ Kasemrad ลาวนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รายการสาระดีๆมี สาระสำหรับสุขภาพนะฮะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพทุกท่านนะฮะเราพบกันเวลานี้นะครับ เวลาดีๆนะฮะ4 โมงถึง5 โมงเย็นทุกวันพุธนะครับส่วนใครที่พลาด ไลฟ์สดนะครับก็ไปติดตามได้ในแฟนเพจของโรงพยาบาลนะฮะหรือว่า ถ้าว่างๆก็สแกน QR code ด้านล่างนี้นะฮะคุณจะสามารถติดตามได้ผ่านแฟนเพจโรงพยาบาลผ่าน YouTube ผ่าน TikTok นะฮะแล้วก็ถ้าเห็น ตัวเลขติดอยู่นั้นไม่ได้ใบ้หวยนะครับแต่ว่าเป็นเลข 1661 เนี่ยเป็นเลขติดต่อโรงพยาบาลสำหรับกรณีฉุกเฉินนะครับทุกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ เราได้รับ เกียรตินะฮะจากคุณหมออาจารย์หมอกลินพนมมาศนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญศัลยแพทย์ประสาทนะครับทางด้านระบบประสาทเนาะผ่าตัดสมอง กระดูกสันหลังอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ ครับวันนี้อาจารย์มานำพูดคุยกับเราเรื่องอะไรครับ
วันนี้จริงๆอยากมาคุยเรื่อง stroke ครับอาจารย์
สโตรก
stroke ครับเพราะว่า
ภาษาไทยมีไหมเนี่ยภา
ภาษาไทยก็เป็น
ษาลาวมีไหม
ภาษาไทยเป็นโรคหลอดเลือดสมองครับอาจารย์
โรคหลอดเลือดสมองครับ
โรครวมๆกันโรคหลอดเลือดสมองครับว่าเป็นคำรวมๆ
อ๋อ ก็
ว่า
ผลก่อนนู้นเราเคยคุยกันเรื่องหลอดเลือดหัวใจไปแล้วเนาะ
ครับ
คราวนี้เรามาคุยกันเรื่องหลอดเลือดสมองหลอดเลือดมีอยู่ทุก ทั้งร่างกายเลยนะฮะอยู่ทุกที่สำหรับหลอดเลือดสมองเนี่ยอาจารย์ มันเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผมขออนุญาตนำเสนอด้วยสไลด์แล้วกันนะครับอาจารย์เพราะว่า
สไลด์เลยนะโอเค
เป็น PowerPoint นะครับ หลอดเลือดสมองเนี่ย มันก็จะอันนี้เป็น scope ที่เราจะคุยกันให้ฟังครับว่าในโลกของ stroke เนี่ยก็คือโรคของหลอดเลือดสมองก็มีทั้ง2ประเภทครับคือ
ครับ
ชนิดที่ว่ามันมีเลือดไปเลี้ยงไม่พอครับอาจารย์เรียกว่า ischemic stroke หรือเส้นเลือดตีบ
ตีบ
ครับคือตีบกับอีกแบบหนึ่งคือเส้นเลือดมันเปราะบางแล้วมันแตกออกมา
อื
ครับแตกก็ทำให้เลือดออกในสมองอันนี้หลักๆของโรคหลอดเลือดสมองมี2ประเด็นนี้ครับอาจารย์
ม ครับ หลอดเลือดตีบนี่มันจะคล้ายๆกับหลอดเลือดหัวใจที่มันตีบเหมือนกันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
คล้ายๆกันครับอาจารย์คล้ายๆกัน
ครับ ครับแล้วไอ้หลอดเลือดทั้งสองแบบเนี่ยมันมาแบบเดียวกันไหมฮะ
ฮะ โดยธรรมชาติของโรคคล้ายๆครับอาจารย์เพียงแต่ว่าต้องนึกภาพว่าสมองคนเราก็มีเส้นเลือดเล็กๆเล็กๆขนาดเล็กจิ๋วกว่าหัวใจอีกเพราะนั้นความเปราะบางความอุดตันก็ยิ่งง่ายกว่าหัวใจแต่ว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยคล้ายๆครับอาจารย์คนที่เป็นโรคหัวใจก็มีโอกาสเกิดที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเช่นเดียวกันครับ
อืม โอ้ อ๋อ อื มันเกิดในคนอายุประมาณไหนฮะผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆเกิดได้ทุกช่วงอายุครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นวัยทำงานวัยทำงานคือ
วัยทำงานเนี่ยนะ
วัยทำงานเนี่ยครับอาจารย์30 40 50ขึ้นไปอาจารย์
โอ้ยผมยังนึกว่าเกิดในคนอายุมากๆ
โอ้ครับอาจารย์เดี๋ยวนี้เนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์ของคนเรามันเปลี่ยนไปครับอาจารย์คนทำงานออฟฟิศมากขึ้นกินอาหารที่เป็น
เออ อืม
แคลอรี่สูงๆเป็น junk food มากขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายบางคนอาจจะทำงานแต่ในออฟฟิศครับอาจารย์ไม่ค่อยออกกำลังกายก็พวกนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้นะครับ
อืม เออ โอ้ก็แสดงว่า เกิดได้ตั้งแต่วัยทำงานนี่วัยทำงานนี่จริงๆตั้งแต่25
โอ้ครับครับ
ไปเลยเหรอ
คือถ้าคนอ้วนๆอาจารย์ต้องนึกว่าคนทำงานอ้วนๆที่น้ำหนักเกินพวก BMI เยอะๆอย่างเงี้ยอาจารย์มันก็เป็นธรรมดาที่จะโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ครับ
โอ้ มันพวกนี้มันมีสาเหตุจากอะไรบ้างฮะ
โอ้อาจารย์สาเหตุครับนี่ผมขออนุญาตโชว์ให้ดูนี้ครับ
ครับ
สาเหตุเนี่ยมันมีทั้งสองประเภทครับอาจารย์ประเภทที่หนึ่งคือเป็น lifestyle factor เช่นน้ำหนักเกินอย่างที่ผมโชว์ในสไลด์นะครับแล้วก็
อืม
physical inactivity เช่นไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับ heavy drinking นะครับหรือในรายบางคนที่ใช้พวกยาเสพติดหรือว่าเหล้าบุหรี่พวกนี้ครับ
โอ้ที่ลาวนี่เบียร์ถูกมากเลยนี่ลำบากเลยนะ
ไม่ถูกมาก ครับลำบากครับนี่ครับอาจารย์ risk factor ต่างๆเช่นความดันสูงนะครับสูบบุหรี่ห
<laughs> เออ
รือว่าเป็นคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้วอาจารย์ต้องนึกภาพว่าคนไข้ถ้าเกิดเป็นคนลักษณะแบบนี้คนอ้วนคนไขมันสูง
ครับ
คนน้ำตาลสูงความดันสูง
เบาหวานก็เกี่ยวเนาะ
เบาหวานเกี่ยวครับอาจารย์เกี่ยวโดยตรงเลยแล้วก็ถ้าเกิดโชคไม่ดีคือว่าถ้าคนบางคนที่มีประวัติพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็น
อืม ครับ
stroke โอกาสที่เราจะเป็น stroke ก็มีสูงขึ้นครับ
สูงกว่าคนปกติที่ไม่มีประวัติครอบครัวแบบนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ใช่อาจารย์สูงโอ้โหอาจารย์อันนี้ตอบยากอาจารย์เพราะว่ามันต้องอาศัยหลายๆปัจจัยร่วมๆกัน
ก็คือมีโอกาสสูงกว่าคนอื่นว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับครับ แล้วมันมีอันนึงคือเรื่องของ นอนกรน
ครับครับอาจารย์
อันนี้ก็ ถ้า คุณผู้หญิงคนไหนที่สามีนอนกรนเยอะๆแล้วก็นอนนอนนอนไปก็หายใจเฮือกขึ้นมาดีเนี่ยนะ
ฮะฮะฮะ
ไอ้แบบนี้เนี่ย ต้องระวังนะฮะ
ต้องระวัง
ถ้าเผื่อยังรักคุณสามีอยู่ก็รีบเอามาตรวจ <laughs>
ครับ ครับ ที่พามาตรวจครับ เพราะนอนกรนทำให้ความดันสูงขึ้นอยู่แล้วอาจารย์ความดันจะสูงขึ้นแล้วก็
ใช่ไหมฮะ
ที่เขาต้องมีการหายใจเฮือกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองให้เพียงพอในช่วงนั้นหยุดหายใจ
ก็คือเขาหยุดหายใจว่างั้นเถอะ ไม่ใช่กรนอย่างเดียวนะพวกนี้จะหยุดหายใจไปเลยนะ
ครับ หยุดหายใจครับ
เขาเรียก obstructive sleep apnea
ครับอาจารย์ใช่ครับ
ใช่ไหม OSA OSA เป็นชื่อย่อของมันนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะพวกนี้จะนอนนอนนอนกลนกลไปสักพักก็จะหยุด
หยุดหายใจครับ
หยุดสักพักก็ <gasps> ขึ้นมาอย่างนี้เนาะ
ฮะฮะ
นะฮะถ้าสามี ของคุณผู้หญิงคนไหนเป็นอย่างนี้นะครับก็ มีปัญหาทั้งเรื่องความดันสูงปัญหาทั้งโรคหัวใจด้วยแล้วก็มีปัญหาทั้งโรคทางสมองด้วยนะฮะครับ
ครับ สมองด้วยครับใช่ครับ
ก็เมื่อกี้สไลด์เมื่อกี้อาจารย์ก็น่าสนใจนะฮะมีอยู่อันหนึ่งก็คือ โควิด
ครับครับ
มันเกี่ยวไงฮะโควิด
คือโควิดเนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเคสที่เราก็มีครับอาจารย์มันเชื่อว่าทำให้
ครับ
microvascular เนี่ยมันมีปัญหา เพราะโควิดเนี่ยเป็นทุกๆระบบของร่างกายมันเป็น systemic บางคนมีปัญหาที่ปอด
อืม
แล้วก็มีรายที่เป็น stroke ก็เคยมาหาที่เรานะครับ เป็น minor stroke ทั้งที่เขาแข็งแรง แต่ว่าซักประวัติไปมาก็มีประวัติเป็นโควิด
อืม
infection มา ถ้าไปตามใน journal ใน paper ก็มี report คนไข้ที่เป็น stroke หลังจาก post covid เหมือนกันครับอาจารย์
ครับก็พวกนี้นี่
ครับ
มันเหมือนกับที่อยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่าลองโควิดไหม
ครับครับเป็นได้คล้ายๆกันครับอาจารย์
คล้ายๆกันไหมใช่ไหมฮะเพราะว่า เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่มันยังไม่หายไปไหนเนาะ
ใช่ครับ
ผมเคยอ่านเจอทีหนึ่ง
ครับ
ว่าโควิดเนี่ยพอเรารับเชื้อโควิดเข้าไปแล้วมัน
ครับ
เขาเรียกขยายตัวในร่างกายเราเยอะแยะมากมายเนาะ
ครับ
พอมันโดนกินไปเนี่ย
ฮะ
เศษของมันเนี่ย มันจะกลายเป็นต้นตอของการที่ทำให้เกิดเหมือนกับเกิดตะกอน
ฮะ ครับ
ขึ้นในกระแสเลือดเนาะ
ครับ
มันก็จะไปอุดตันในเส้นเลือดฝอยเล็กๆๆๆๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไตเป็นตาเป็นหัวใจหรือแม้กระทั่งในสมอง
ฮะ ครับ สมองครับ
ถูกไหมฮะ
ครับอาจารย์
ไอ้พวกนี้ก็ต้องระวังนะฮะใครที่ เคยเป็นโควิดมาก่อนนะฮะเป็นแล้วเป็นอีกก็มีเนาะ
ฮะ ไปเลย
<laughs> นะครับก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้นะฮะครับ
ครับ ครับต่อไปครับก็อันนี้เป็น อินโฟกราฟิกง่ายๆที่ให้เราเห็นภาพว่าอะไรคือปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองนะครับเช่นสูบบุหรี่นะฮะสูบบุหรี่ทานยาเบาหวานความดัน
มีไหมฮะว่าสูบบุหรี่ต้องกี่มวนขึ้นไปหรือ
โอ้ครับ ก็ไม่ได้บอกครับรวมทั้ง passive smoker ด้วยอาจารย์คือ คนที่ไม่ได้สูบแต่ว่านั่งอยู่ใกล้ๆคนสูบอันนี้ก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ในรายที่มีความดันสูงๆนะครับดื่มแอลกอฮอล์เกินความเหมาะสม
<laughs> อันนี้พูดยากนะ
พูดยากพูดยากครับแล้วก็มีโรคหัวใจนะครับแล้วคอเลสเตอรอลสูงความเครียดนะครับความเครียดแล้วก็เบาหวานรวมทั้งคนไข้ที่น้ำหนักเกินน้ำหนักเยอะๆโรคอ้วนนะครับ
ผมว่าพวก คอเลสเตอรอลสูงในกระแสเลือดเนี่ยมันมีผลเยอะเนาะ
ครับ ครับมีผลเยอะครับอาจารย์
ใคร ตรวจเดี๋ยวนี้มันจะมีอะไรนะ คอเลสเตอรอลดีคอเลสเตอรอลไม่ดี
ฮะฮะใช่ครับ
มันตัวไหนมันทำให้เกิดโรคครับ
โอ้จริงๆก็คล้ายๆโรคหัวใจเลยครับอาจารย์ยิ่งตัว HDL ตัวดีเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นการป้องกันการเกิดทั้งโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองได้ยังแนวการรักษาทางเดียวกันกับโรคหัวใจครับอาจารย์เหมือนกันเลยครับอาจารย์
เหมือนกับโรคหัวใจเลยเนาะ ก็คือถ้าเผื่อ LDL สูงๆนี่ก็ไม่ดีแต่ถ้า
ไม่ดีไม่ดีครับ
HDL มันจะสูงได้ก็คือออกกำลัง
ออกกำลังกาย
ถูกไหมฮะทานอาหารที่มันดีหน่อยถูกไหมฮะ
ทานที่ดีมีประโยชน์ครับ
นะครับพวกนี้ก็ต้องระวังนะฮะคอเลสเตอรอลสูงมันจะต้องแยก
ครับ
นะครับจริงๆคอเลสเตอรอลมีประโยชน์กับร่างกายเยอะนะฮะครับ
ครับครับผม
แล้วก็ไอ้เรื่องของความดันสูงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับ
กับทุกคนได้
ใช่ครับ
ก็คือคนที่ น้ำหนักสูงเยอะๆน้ำหนักเยอะๆพวกนี้มีโอกาสความดันสูงได้
ครับ ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วก็คนที่ ผมจะแย่งอาจารย์พูดหมดเลย <laughs> คนที่เครียดเยอะๆใช่ไหมใช่ไหมพวกนี้นี่ทำไมถึงมันความเครียดมันเกี่ยวเนื่องอะไรกับความดัน
คนเครียดเยอะๆใช่ครับ คือเวลาเครียดก็ทำให้ความดันขึ้นครับอาจารย์ เครียดความดันขึ้นพักผ่อนก็จะน้อยนะครับพักผ่อนไม่เต็มที่นะครับมันก็ทำให้ปัญหาสะสมหลายๆอย่างร่วมกันนะครับ
นอนน้อย
นอนก็น้อยด้วยนะครับ
นอนไม่พอเนอะ
การพักผ่อนที่ไม่มีคุณภาพก็ทำให้ความดันช่วงเช้าๆตื่นมาแล้วสูงมากนะครับ
ตื่นมาก็เวียนหัวเลยนะ
เป็นหัวครับ
<laughs> คน เหล่านี้เนี่ยที่มีอัตราเสี่ยงไอ้ความเสี่ยงเหล่านี้เนี่ย เขาจะต้องระวังตัวเองยังไงหรือว่าเขาจะมีอาการนำมาสู่
อืมครับ
เรื่องของสโตรกได้ยังไงฮะ
ครับ อืม
มันมีประเด็นแบบไหนบ้างอาจารย์
ครับอาการนำของโรคสโตรกเนี่ยง่ายๆครับอาจารย์คล้ายๆกับ อันนี้มันเป็น scorecard อาการของโรคสโตรกนะครับผมยกตัวอย่างอันนี้ในรายที่เป็นแล้วนะครับที่เป็นแล้วก็จะมีอาการอย่างเงี้ยครับอาจารย์มีแขนขาอ่อนแรงนะครึ่งซีกนะครึ่งซีกนะครับข้างใดข้างหนึ่งนะถ้าอ่อนแรงสองข้างนี่ไม่ใช่สโตรกนะครับต้องมีอ่อนแรงครึ่งซีกนะครับหรือพูดไม่ชัด นะครับพูดไม่ชัดหรือมีวิงเวียนศีรษะ
คือเคยพูดชัดอยู่ดีพูดไปก็แบบ
พูดไม่ชัด ครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
พูดมาลิ้นแข็งๆขึ้นมาทันทีทันใดพูดไม่เป็นคำ
เหมือนเทปยานเทปโอ้โหพูดถึงเทปสมัย
ใช่
<laughs> รุ่นไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กฟัง MP หมดแล้ว
ครับ
ครับ
นั่นแหละฮะคือพวกนี้เป็นอาการเตือนนะว่าอาจจะเป็นสโตรกคือถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บไม่ต้องคิดแล้วครับอันนี้เป็นสโตรกแน่นอนแต่บางคนที่อาการวิงเวียนเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ลุกขึ้นมาแล้ววูบบ่อยๆหรือในบางรายที่มีอาการคล้ายๆอย่างนี้อาจารย์ว่า ตื่นมาแล้ววิงเวียนหัวนะครับแล้วก็ หายขึ้นมาหายคล้ายๆปกติเลยมันจะมีคนกลุ่มนี้เขาเรียก transient ischemic stroke นะครับหรือ
คือเป็นแป๊บเดียว
เป็นแป๊บเดียวอาจารย์เป็นแป๊บเดียวแล้วหายอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีอาจารย์เป็นสิ่งที่ว่าอันนี้คุณต้องให้ความใส่ใจแล้วว่าอาจจะมีปัญหาที่เป็น
โอ้
large stroke ในอนาคตอันนี้ถือว่าเป็นเตือนเราเฉยๆครับอาจารย์เพราะฉะนั้นคนไข้แบบนี้เนี่ยถือว่าซีเรียสอาจารย์ต้อง
ก็ เป็น warning sign
เป็น warning sign ครับ
ก็ต้องระวังนะเพราะว่า คนบางคนเนี่ยนึกว่าอ๋อเวียนหัวแป๊บเดียว
ครับครับ
แล้วก็หายไปเนาะทีนี้ อาการเหล่านี้เนี่ยมันเกิดก็ต่อเมื่อมัน พอมีอาการแปลว่ามันเริ่มเป็นแล้ว
เริ่มเป็นครับอาจารย์ใช่ครับ
ก่อนจะเป็นเมื่อกี้ผมเห็นสไลด์อันหนึ่งของอาจารย์เป็นเรื่องของ ถอยไปอีกฮะมันเป็นเรื่องของไอ้สกอร์นี่ใช่ไหม
อ๋อครับครับอาจารย์
อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
คือในสกอร์นี้มันช่วยให้เราเช็คตัวเองได้ครับอาจารย์จะเห็นว่าจะมีทั้งสีแดงสีเหลืองสีเขียวนะครับแล้วก็สีฟ้าๆทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ให้เราเช็คตัวเองครับเช่นข้อแรกครับความดันสูงสูงไหมถ้าเกิดสูงมากกว่า140 90ก็ติ๊กว่าสีแดงถูกไหมฮะ
อันนี้มันเกี่ยวกับอายุไหมอ่ะ
ผมอาจารย์จะเห็นว่าไม่มีข้ออายุเลยนะครับ
นั่นเด็ตลก
ไม่มีเลยครับ
แต่ก่อนเขาบอกว่าคนอายุอย่างผม60กว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยมัน
ฮะ ครับ
ความดัน 150ถือว่า
ใช้ได้ครับ
ยังอยู่ดีใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับอายุเลยอย่างนี้ผมก็เข้าข่ายดิ
ยังอยู่ <laughs> ครับ ไม่มีอาจารย์ ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
คือถ้าความดันนะข้อ 2 คือคอเลสเตอรอลใช่ไหมฮะคอเลสเตอรอลถ้าเกิดมากกว่า
อืม
200 อันนี้คือ คอเลสเตอรอลรวมนะอาจารย์เป็น total คอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็มีเบาหวานมี
ครับ
smoking ฮะสูบบุหรี่แล้วก็มีหัวใจเห็นไหมฮะหัวใจเต้นพริ้วนะครับซึ่งไปเกี่ยวเนื่องกับคุณหมอโรคหัวใจด้วยนะครับ
อืม เต้นพริ้ว
เต้นพริ้ว AF เหรอครับอาจารย์หัวใจเต้น
ก็คือหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ
<laughs> ครับ เต้นเป็นจังหวะครับเต้นพริ้ว
แต่เต้นพริ้วนี่บางคนเต้นพริ้วอยู่นะฮะ <laughs> ครับ
ครับแล้วก็เรื่องอาหารการกินนะครับ แล้วเรื่องของการออกกำลังกายแล้วเรื่องของการสูบบุหรี่รวมทั้งประวัติ
อืม
ครอบครัวนะฮะคือถ้ามันติ๊กได้มากสีแดงเนี่ยมากกว่า3ข้อขึ้นไปแปลว่าคุณมีความเสี่ยงฮะ
ครอบครัว แย่ละ แย่ละ
แย่ครับอาจารย์แย่ครับ
อืม แล้วไอ้สีตรงกลางล่ะฮะ
สีตรงกลางแปลว่าฮะต้องดูว่าเราได้กี่ข้อถ้าสีตรงกลางแปลว่าคุณมีแนวโน้มเฉยๆอาจ จะเริ่มต้นได้ดีแล้วแต่ยังไม่เพียงพอครับต้องให้ดูแลตัวเองในบางข้อที่เราดูแลตัวเองไม่ได้ก็พยายามแก้ไขข้อนั้นครับเช่นออกกำลังกายน้อยก็อาจจะเพิ่มการออกกำลังกายหน่อยนะครับ
อืม ครับ อืม
ถ้าตกสีเขียวก็สบายใจได้ถือว่าดูแลตัวเองได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วโอกาสเกิดสโตรกก็จะน้อยลงไปครับอาจารย์
อืมครับอันนี้ก็ ทาง โรงหมอเกษมราษฎร์เดี๋ยวเราจะทำเป็น QR code เนาะคนที่เข้าไปติดตามชมใน เฟซแฟนเพจของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะทำเป็น QR code ปะไว้ให้ท่านสแกนนะครับแล้วก็ทำเองได้เลย
ครับ
นะฮะทำเสร็จแล้วก็ส่งมาให้โรงพยาบาลเราดูก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะบอกว่าท่านเป็นคนที่มีความเสี่ยง
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองหรือเปล่านะครับนะฮะ
อ๋อ ครับ นะฮะ
ครับแล้วพวกนี้นี่พอมาถึงมืออาจารย์แล้วมันเป็นไงต่อ หรือก่อนจะมาถึงควรจะทำไงฮะ
ก็ก่อนที่จะมาถึงนะครับ จะมีอาการเตือนเราขอสไลด์นิดนึงครับขอดู หน้าจอเนี่ยครับอาการที่คนไข้จะมาหาเราเนี่ยอยากให้จำอันนี้ไว้ครับคำว่า be fast หรือคำว่า fast นะครับ FAST นะครับ
เอาให้เร็ว
เอาให้เร็วครับ be fast คือ
<laughs>
B นี่มันย่อมาจาก balance นะครับอันนี้เป็นworldwide
อ๋อ
ครับใช้ได้ทั่วโลกเป็นคำมาตรฐานว่าถ้าทุกคนรู้ว่าเริ่มการทรงตัวไม่ดีแล้วนะครับ
อืม
หรือ eye เนี่ยว่า eye คือว่าสายตาเห็นภาพ
E คือ eyes
eye ครับ E คือ eye
อืม
F ก็คือหน้าเบี้ยวนะ face คือหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวมุมปากเบี้ยวนะฮะ
อ่า
arm คือแขนขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรงนะครับ
ครับ
แล้วก็ speech คือพูดไม่ชัดนะครับ
ครับ
แล้วตัวสุดท้ายคือตัว T นะตัว T เขาจะต้องการสื่อว่ามันเป็น timing ที่มันสำคัญอาจารย์
ต้องเร็วหน่อย
ต้องเร็วครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็
ต้องเร็ว
BEFAST
ST
นะครับอันนี้
ครับฮะ
แต่ละคนก็ลองดูตัวเองก็ได้เนาะ
ครับครับ
แล้วถ้าบางคนปากเบี้ยวเห็นบอกปากเบี้ยวจากไวรัสเนี่ยเกี่ยวไหม
โอ้ ถ้าปากเบี้ยวจากไวรัสก็จะไม่มีอาการอื่นๆเหมือน stroke ครับอาจารย์จะไม่มีอาการของ
อ๋อคือต้องมีครบทั้ง B fast เลยเหรอ
ต้องมีครบ ใช่ครับอาจารย์ต้องมีครบเลยครับ
แค่แบบยืนทรงตัวไม่ดีอย่างนี้ก็ไม่ได้
โหไม่ได้อาจารย์คือถ้าทั้งยืนทรงตัวไม่ดีแล้วหน้าเบี้ยวอย่างเงี้ย stroke ครับอาจารย์แต่ถ้าหน้าเบี้ยวเฉยๆเนี่ยมันอยู่ๆเกิดจากไวรัสก็ได้ครับอาจารย์
อ๋อ อาจจะไม่เกี่ยวเนาะ
อาจจะไม่เกี่ยวครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อแบบ มียืนไม่สามารถ balance ตัวเองได้นะครับแล้วก็มีอาการอื่นร่วมด้วย
ใช่ครับ ครับครับ
ก็อาจจะเป็น น่าจะเป็นด้วยซ้ำ
เป็นเลยครับอาจารย์
เป็นเลย
เป็นเลยครับเนี่ยเหมือนรูป
<laughs> เป็นเลยนะฮะถ้าเผื่อมีมากกว่าหนึ่งนะ
ครับเหมือนรูป
แล้วถ้าเกิดสมมุติ แบบ ตามองไม่ค่อยชัดแล้วก็มีหน้าเบี้ยวนี่ก็ยังนับอยู่
ครับ นับครับอาจารย์นับ
ก็คือมีมากกว่าหนึ่งขึ้นไปก็ถือว่าเป็นแล้วนะ
มากกว่าหนึ่ง ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว time มันเป็นยังไงฮะ
timing เนี่ยสำคัญมากครับเพราะว่าเรานับจากพวกเราชอบทางการแพทย์ชอบใช้ว่า last seen normal แปลว่า เมื่อคืนปกติดีนะครับตอนเที่ยงคืนนอนไปแล้วตื่นมา ผิดปกติก็ไปนับว่าไอ้ตอนที่เราปกติตอนกี่ชั่วโมงนะที่เราเห็นญาติเห็นว่าคนไข้ปกติตอนกี่ชั่วโมงหรือเอาง่ายๆก็ได้ครับอาจารย์สมมุติเราตื่นเช้ามาแปรงฟัน
อืม
ตอน6 โมงเช้า
ครับ
เกิดอาการตอน7 โมง
อืม
หน้าเบี้ยวเลยแปลว่าเราตอนนี้เรานับ1 ชั่วโมงแล้ว
อ๋อ
เรามีเวลาอีกแค่ประมาณ 3.5 ชั่วโมง
ก็คือคุณปกติตอนกี่โมง
ตอนกี่โมงครับ
นับมาเลย
นับเลยครับ
แล้วมันหลับอยู่สมมติยังปกติดีตอนเที่ยงคืนตื่นเช้ามา6 โมงเช้านับไปแล้ว6 ชั่วโมงนี้เหรอ
ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับอย่างนี้ก็โหดครับอาจารย์
โหโหดมากเลยเนาะ
ฮะ
แล้ว เร็วที่สุดเท่าไหร่ถึงจะดี
จริงๆแล้วต้องภายใน 4.5 ชั่วโมงครับอาจารย์ถึงจะเป็น timing ที่เหมาะสมนะครับคนไข้เกิดเหตุตอน6 โมงเช้านะครับมีโทษครับตื่น6 โมงเช้าแปรงฟัน7 โมงแล้วมีปัญหาแปลว่าเรามีเวลาอีกแค่ประมาณ
3-4 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงนั่นเองในการที่จะได้รับการรักษาที่เหมาะสมนะครับอาจารย์
แล้วถ้ามันเกินไปมันเป็นไงฮะ
เกินจากนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดผลที่ตามมาเช่นพิการหรือว่าผลการรักษาไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายก็จะมีสูงครับอาจารย์
คือถ้าคนมาได้ทันภายใน 3-4 ชั่วโมงเนี่ยก็
ครับ
โอกาสที่จะกลับมาสู่ปกติได้ก็มีอยู่ถูกไหมฮะ
ได้ครับได้ครับโอ้มีสูงครับอาจารย์มีสูงมีสูงเลยครับ
มีสูงเลยเนาะ ครับแต่ถ้าเผื่อมาช้ากว่า เขาเรียก golden period นะคือครับช่วงเวลาทอง
4.5 ฮะ ใช่ครับอาจารย์ ครับครับ
นะครับก็อาจ จะทำให้เกิดมีอาการ พิการตามมาหลังจากรักษาเนาะ
พิการได้ ครับ ใช่ครับอาจารย์ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยอย่าไว้ใจ ทางอย่าวางใจ <laughs> อย่าวางใจเวลานะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดเรามีอาการขึ้นมาเนี่ย ต้องรีบมาเลย
ต้องรีบมาครับ
ต้องรีบ
ฮะ
มาที่ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินได้เลยเนาะ
ถูกต้องครับอาจารย์หรือไม่ก็เรียก
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะตามอาจารย์กลินไปดู
ครับหรือไม่ก็เรียก ambulance เราไปรับอาจารย์
<laughs> ครับจะเรียก ambulance ยังไงนะเรียกเบอร์อะไรนะครับ 1661นะอย่าลืมนะฮะเลขนี้เป็นเลขสำคัญนะฮะ 1661นะครับ
อ่า
โอ้อันนี้
ฮะ
เป็นคำถามจากทางบ้านนะฮะอาการเสี่ยงของอัมพาตที่พบบ่อยคืออะไรบ้างครับ
ครับ คืออาการเสี่ยงก็น่าจะเป็นปัจจัยเสี่ยงแหละครับปัจจัยเสี่ยง
ที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ทั้งหมด
ที่พูดไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวานความดันนะครับไขมันนะฮะพฤติกรรมการออกกำลังกายนะครับสูบบุหรี่
อืม ครับ
จัดกินเหล้ามากนะฮะรวมทั้งเรื่องประวัติครอบครัวนะครับ
เท่าไหร่เรียกว่ามากกับ3 ลัง
<laughs> ถ้าที่
คือถ้ามีความเสี่ยงเหล่านี้ก็คือมีโอกาส
มีโอกาส
เป็นสโตรก
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอัมพาตได้
เป็นอัมพาตได้เลยครับ
คืออัมพาตเนี่ยมันไม่ใช่สโตรกป่ะ
อัมพาตเป็นผลสืบเนื่องจากสโตรกครับอาจารย์ใช่ครับ
ใช่ไหมมันเป็นผลที่ตามมาใช่ไหมฮะจากหลอดเลือดสมองตีบหรือแตก
ผลที่ตามมาครับ สมองตีบ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น โอกาสเสี่ยงเหล่านี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง B fast เลยนะฮะคือ timing
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมถ้าเผื่อมาได้รวดเร็วโอกาสเป็นอัมพาตก็น้อยลง
ก็น้อยลงครับ
ถูกไหมฮะครับก็อย่างที่ว่านะฮะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจเวลามากนัก
ครับ
นะครับมาให้เร็วนิดหนึ่งนะครับเรียกรถโรงพยาบาลไปรับของโรงหมอเกษมราษฎร์แล้วก็1661นะฮะอย่าลืมนะครับครับและยังไงต่อฮะอาจารย์รักษายังไงฮะ
ครับทีนี้ถ้าคนไข้ รู้ว่าเป็นสโตรกอาการแบบนี้เขาคือสโตรกแน่นอนก็ต้องมารักษานะครับ
ครับ
รักษาอันนี้เป็นสไลด์ที่ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆว่าอาการที่มันเกิดเนี่ย
อืม
เกิดเป็นนาทีอาจารย์ในช่วงแรกๆเนี่ยเป็นนาที ต่อมาเป็นชั่วโมงเซลล์สมองก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆหรือแม้แต่ผ่านไป1สัปดาห์แล้วเนี่ยก็ยังมีการอักเสบการถูกทำลายของเซลล์สมองด้วยคือมันไม่ได้
อืม
เป็นผลสืบเนื่องตอนนั้นเพราะฉะนั้นอย่างที่คำถามนะครับว่าเวลาเป็นสโตรกแล้วโอกาสเกิดอัมพาตก็จะสูงขึ้นครับอาจารย์
อืมถ้ามาช้านะ
ครับ ถ้ามาช้าครับอันนี้ก็สำคัญครับอย่างเช่นเวลาเกิดสโตรกนะครับ ถ้าเวลาเป็นวินาทีเนี่ยเซลล์สมองจะถูกทำลายไปประมาณ 32,000 ตัว 3,000 เซลล์นะครับแค่
3,000 เซลล์
เป็นวินาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นชั่วโมงเนี่ยเซลล์จะถูกทำลายไป120 ล้านตัว
โอ้โห
นะครับ ไอ้ synapse คือไม่รู้เคยดูหนังเรื่องอวตารครับอาจารย์ที่เอาผมไปเสียบแล้วมีกระแสไฟฟ้าอะไรนึกภาพอาจารย์
ก็คือการต่อเชื่อมกันของเซลล์ประสาท
การต่อเชื่อม นี่แหละครับ ถ้าช้าไป1ชั่วโมงเนี่ยระยะ ทางของ synapse ที่สูญเสียไปเนี่ยประมาณ700กว่ากิโลเมตร
ฮะ
ต้องคิดตั้งแต่ว่าจาก Vientiane เนี่ย Vientiane ถึงภาคใต้ประเทศไทยอาจารย์ระยะทางของ synapse ที่สูญเสียไปเนี่ย
โอ้โหคือในสมองเรามีเซลล์ทั้งหมดประมาณกี่
โอ้เป็นพันล้านอาจารย์เป็นพันล้านเซลล์แต่ว่าเราอยู่รู้ว่ามันจะมี
พันล้านเซลล์ฮะ
การนำของเส้นใยประสาทแล้วก็
ต่อกันนะเนาะ
ต่อกันเป็นแขนงแขนงครับอาจารย์ นี่แหละครับอันนี้เป็นความสำคัญว่าถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้เนี่ยไอเซลล์ประสาททั้งหลายแหล่หรือ synapse ทั้งหลายแหละก็ถูกทำลายไปด้วยนะครับก็ต้อง
หายไปตั้งเท่าไหร่นะ700 กิโล
700 กิโล
700 กิโลเลยโอ้โหครับ
ครับครับอันนี้เป็นภาพตัวอย่างของ stroke ครับเป็นโรค
อันนี้เป็น
CT ครับ
CT scan เนาะนะครับครับ
CT scan ครับ ให้เห็นภาพว่าในรายที่เป็นโรคสมองขาดเลือดเนี่ยหน้าตาเอ็กซเรย์จะเป็นยังไงครับ
ครับ
จะเห็นว่าในภาพด้านล่างจะเป็นภาพเขาเรียก CT angiogram ครับอาจารย์
ก็คือฉีดสีเข้าไป
ฉีดสีครับอาจารย์แล้วก็จะเห็นว่าตรงลูกศรแดงๆอะครับจะมีเส้นเลือดที่มันถูกอุดกั้นไป นะครับ
มันอุดตันไป
อุดตันครับเลือดมันไม่ไหล
เลือดต่อไปก็จะน้อยลง
ครับก็ไม่มีเลือดไปเลี้ยงตรงสมองบริเวณนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้ก็จะเป็นแบบรูป CT ทางด้านล่างที่เป็นสีดำๆฮะเป็นสีดำๆทางด้าน
เป็นดำๆด้านซ้ายมือเนาะ
ครับใช่ครับอาจารย์ใช่ครับ
ใช่ไหม ก็คือโหวงไปเลย
ใช่ครับ
สีดำนี่คือเป็น
สมองตายแล้ว
อากาศ
ครับสีดำเป็น
ไม่เป็นไม่ใช่เนื้อ
เนื้อที่ตายแล้วอาจารย์
เป็นเนื้อที่ตายแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้เป็นภาพตัวอย่าง
ก็ โรงพยาบาลเราก็ทำได้หมดเนาะอันนี้ใช่ไหมครับ
ทำได้ครับอาจารย์ทำได้นะครับ แล้วนี่เป็นภาพ CT หรือ MRI perfusion ครับที่จะมองให้เห็นว่าภาพของเซลล์สมองที่มันเสียหายมันเป็นยังไงนะฮะจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ
เอาไอ้ทางเนี้ยสไลด์อันเนี้ยไอ้ทางขวาล่างเนี่ยคืออะไรฮะไม่เหมือนกับชาวบ้านกัน
ครับ อ๋อขวาล่างก็คือเป็น MRI เทคนิคปกติครับอาจารย์แต่ถ้าเขาเรียก MR perfusion เนี่ยเราจะเห็น
ก็คือฉี
ฉีดสีเข้าไป
ดสีเข้าไปแล้ว
ครับเราจะ
ก็ถ่ายอีกที
ถ่ายทีหนึ่งจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าสมองส่วนไหนของ
ครับ
สมองส่วนที่มันยังมีเลือดมาเลี้ยงที่ยังมีโอกาสที่จะกลับคืนมาได้บ้างถ้า
สีไหนเป็นอะไรฮะไอตัวเกรเดียนของมันเนี่ย
คือสีอาจารย์เปรียบเทียบง่ายๆครับว่าซ้ายขวามันต้องเหมือนกัน
ครับ
ฮะไอ้ตรงสีแดงๆเนี่ยสีแดงๆมุมด้านๆพอดีผม pointer ไม่
ไม่มี pointer ไม่เป็นไรฮะ
ครับ เห็นว่าตรงสีแดงๆแปลว่ารอบๆข้างที่สมองที่มันตายเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาแล้ว
ครับ
มันต้องใช้ระยะเวลาในการ
ฟื้น
ฟื้นของการไหลเวียนของเลือดก็ช้าลงในสมองรวมทั้งสมองส่วนนั้นก็ขาดเลือดไปเลี้ยงปริมาณเลือดลดลงการไหลเวียนลดลงคือสมองตัวนั้นเริ่มจะเสียหายแล้วครับอาจารย์
อันนี้คือสมองซีกซ้าย
ซีกซ้ายอาจารย์ซีกซ้ายซึ่งสำคัญมากๆครับใช่ครับอาจารย์
แย่ไปแล้วเนาะ ใช่ไหม นะครับก็ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการ ตรวจเพื่อหาวินิจฉัยโรค
ใช่ครับ
นะครับ มีความจำเป็นต้องทำในทุกเคสไหมฮะ
ในเคสนี้ต้องในบางรายที่เราต้องการทำหัตถการหรือต้องการเขาเรียกทำลากคลอตอาจารย์อันนี้ต้องทำ
ก็คือต้องรักษาจำเป็นต้องรักษาเนี่ยก็คือต้องทำพวกนี้
นะ ต้องรักษา ครับ ต้องทำพวกนี้อาจารย์ก่อนที่จะให้การรักษาฮะ
ถูกไหมฮะ ครับก็โรงพยาบาล Kasemrad ของเรานี้ก็มี ทั้ง MRI
ครับ ครับทั้ง
นะครับมีทั้ง CT scan
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถทำไอ้ perfusion แบบนี้ได้หมดนะครับ
MR perfusion ได้ด้วยครับอาจารย์
เพื่อจะ locate คือเพื่อหาตำแหน่งที่ชัดเจนว่าจะทำไงบ้าง
ครับ ว่าจะทำไงต่อไปใช่ครับอาจารย์
ในการรักษานะครับครับ มีคำถามจากทางบ้านนะฮะอาจารย์อัมพาตสามารถทำให้เกิดความบกพร่องทางสมองในระยะยาวหรือไม่ครับ
ครับคือ เวลาเกิดสโตรกเนี่ยมันก็เกิดความเสียหายต่อสมองนะครับอาจารย์แล้วก็กลายเป็นอัมพาตนะฮะ
ครับ คืออัมพาตนี่คือผลจาก
เกิดจากสโตรก
สมองเสียหายไปแล้ว
จากสมองใช่ครับ
ถูกไหมฮะในระยะยาวก็จะเป็นอยู่
ถูกครับ ก็จะเป็นอยู่ครับ
เพราะว่ามาไม่ทัน
มาไม่ทันใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะผมเน้นย้ำมากเลยนะฮะว่า ช่วงเวลาเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้อง
ครับ
ระวังให้มากนะครับถ้าคิดว่าตัวเองมีอาการเหล่านี้รีบมา
ครับ ครับ
นะฮะจะช่วยได้เยอะนะครับโอกาสเป็นอัมพาตก็จะน้อยลงครับอาจารย์แล้ว เวลาเข้ามาแล้วเราทำ investigation คือทำการ
ตรวจ
ตรวจ
ฮะ
อะไรหลายๆอย่างเพื่อดูว่า
ครับ
จะรักษายังไง
ครับครับ
แล้วการรักษามันทำไงได้บ้างฮะ
การรักษาครับการรักษาเนี่ยถ้ามาในช่วงที่เวลาที่เหมาะสมนะครับอาจารย์การรักษาที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ก็คือการให้ยานะครับ
ง่ายๆเลยนะ
ให้ยาเนี่ยครับขวดอย่างเงี้ยแหละครับขวด50มิลลิกรัมเนี่ยมีชื่อทางการค้าหรือชื่อบริษัทเนี่ยชื่อยาเนี่ยครับเป็น Actilyse เนี่ยครับ Actilyse เนี่ย เป็นยาที่ช่วยชีวิตแล้วก็ช่วยเรื่องของลดความพิการให้กับคนไข้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แต่อันนี้คือสำหรับ เรื่องของสมองตีบ
เส้นเลือดสมองตีบครับ
เส้นเลือดสมองตีบไม่ใช่เส้นเลือดสมองแตก
ใช่ครับ แตกไม่ใช่อาจารย์ครับ
ถูกไหมฮะ ถ้าเส้นเลือดสมองตีบให้ยาพวกนี้ไปละลาย
ใช่ครับละลายริ่มเลือดครับถูกครับอาจารย์
ลิ่มเลือดออกถูกไหมฮะ ก็จะทำให้เหมือนกับทำให้โฟลว์ของเลือด
ครับ
การไหลเวียนของเลือดมันดีขึ้น
มันดีขึ้นครับอาจารย์ครับ
ถูกไหมฮะ ก็ช่วยเซลล์ประสาทได้
ช่วยเซลล์ประสาทช่วยเซลล์สมองคือในบางรายที่เป็นริ่มเลือดน้อยๆครับอาจารย์เส้นเลือดเล็กๆเนี่ยพวกนี้มักจะได้ผลถ้ามาในทันในเวลา
ครับ ครับ
4.5 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
แล้วให้ยาเนี่ยส่วนใหญ่ดีครับ
กลับมาปกติเลย
ก ลับมาปกติเลยครับ <laughs> กลับมาปกติคือที่นี่ได้เราให้หลายรายครับอาจารย์ที่นี่ Actilyse เนี่ยให้หลายรายมากนะทุกคนก็
แล้วก็คนไข้ก็ยังกลับมา
ดี
follow up ดีอยู่
ดีครับอาจารย์ดีดีเลยครับค่อนข้างน่า
ไม่พูดเบอร์
ครับ
<laughs> แพงไหมฮะ
แพงครับอาจารย์
แพงอยู่เนาะ
แพงครับ
ใช่ไหมยาพวกนี้ถือว่าแพงนะฮะอันนี้ต้องยอมรับนะฮะว่า มันคือเราผลิตเองไม่ได้เนาะเราซื้อมาจากต่างประเทศนะครับก็
ครับครับ
แพงแต่จริงๆคุ้มฮะเพราะว่าคุณเป็นอย่างนี้ถ้าเผื่อมาไม่ทันให้ยาไม่ทันก็
คุ้มครับ
อาจจะทำให้ เกิด ความเสียหายระยะยาวได้
ความคิดครับ ใช่ครับอาจารย์
เป็นอัมพาตเป็นอัมพฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมฮะนะครับเพราะฉะนั้นยาถึงจะแม้จะแพงก็ช่วยได้
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์ ช่วยได้ครับอาจารย์คุ้มค่าครับอาจารย์
นะครับครับ ครับ
แต่ว่าในบางรายที่เส้นเลือดมันใหญ่อุดตันเส้นใหญ่ๆนะครับยาก็อาจจะใช้ไม่ได้ผลนะก็ต้องใช้วิธีการที่เรียกว่าเอาขดลวดไปลากคลอตออกมา
ก็คือ เหมือนส่วนหัวใจเข้าไป
เหมือนคล้ายๆเลยครับอาจารย์
เหมือนกันเลยเนาะ
ครับเหมือนกันครับ
แล้วก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วก็ดึงเอาคลอตออกมา
ครับดึงคลอดออกมาฮะ
โอ้เหมือนลอกท่อลอกท่อเขาเรียกลอกท่อ
ใช่ อาจารย์พูดเห็นภาพลอกท่อนี่แหละครับ
เนี่ยลอกท่อนะฮะ
เนี่ยครับ ลักษณะหลอดเลือดที่ก่อนที่จะลากคลอตออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับจะติดตีบนะครับแล้วก็ใช้ขดลวดเข้าไปก็ลากออกมาได้หน้าตาของลิ่มเลือดที่ไปอุดหลอดเลือดสมองก็เป็นแบบนี้ครับ
ครับ ครับ โอ้ไอซ้ายล่างอะเนาะ
ครับซ้ายล่างฮะ
ใช่ไหม แล้วขวารูปที่สองเอ้ซ้ายรูปที่สองจากข้างบนนี่ก็คือหลังจากลากมาแล้วมันก็
หลังจากลากแล้ว
เลือดก็แผ่กระจายไป
ไปเลี้ยงสมองใช่ครับอาจารย์
เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ว้าว
อันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากครับลดความเสี่ยงต่อการพิการหรือเป็นอัมพาตในระยะยาวได้
คือพวกนี้นี่คือไม่ต้องเปิดไม่ต้องผ่าตัดเข้าไป
ไม่ต้องผ่าตัดครับอาจารย์ไม่ต้องเลยครับอาจารย์
ไม่ต้องเปิดกะโหลก อันนี้คือแทงผ่านเส้นเลือดเข้าไป
ตรงขาหนีบนะครับอาจารย์ต้อง
ที่ขาหนีบเหมือนกัน
ขาหนีบเหมือนกันครับ
<coughs> เหม
เหมือนหัวใจ
ือนสวนหัวใจเลยเนาะนะครับเข้าไปแล้วก็เข้าไปในสมอง
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเอาขดลวดล้วง
ล้วงเอา
เอาตะกันออกมาใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์คือจะเห็นว่าขดลวดก็มีหน้าตาหลายๆแบบครับอาจารย์มี ตั้งแต่ generation แรกๆจนพัฒนาถึงปัจจุบันเป็น third generation แล้วครับก็จะมีหลายๆขดลวดเขาก็ดีไซน์เพื่อจะให้มันเหมาะกับการ
โอ้
หลอดเลือดแต่ละชนิดที่จะลากคลอดออกมาให้ได้นะครับ
ครับครับอันนี้ทางโรงหมอเกษมราษฎร์ก็
ทำได้ครับอาจารย์ทำได้ครับ
ทำได้นะฮะครับ โอ้ที่นี่เก่งนะทำได้ทุกอย่างเลย <laughs> มีคำถามจากทางบ้านนะฮะ
ครับ
ปวดหัวบ่อยมีโอกาสเสี่ยงเป็นสโตรกไหมจะมีอาการตอนนั่งทำงาน